สวัสดีครับ พันเก้าสมุนไพร เรื่องเล่าสมุนไพรบ้านนาป่าโคก สมุนไพรดีๆที่เราอาจจะหลงลืมและนึกไม่ถึงกัน วันนี้พันเก้าสมุนไพรจะพามาพบกับสมุนไพรในตำนาน เป็นหนึ่งในสามตรีผลา สมุนไพรอันโด่งดัง ร่วมกับสมอไทยและสมอพิเภก หมอยาพื้นบ้านใช้กันอย่างแพร่หลายมายาวนานแล้วครับ ในวงการยาสมุนไพรสมัยใหม่ ก็ให้การยอมรับกันครับ สมุนไพรในวันนี้ของเราก็คือ มะขามป้อมครับ มะขามป้อมจะพบได้ทั่วไปครับ ตามป่าเขตร้อนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียใต้ ไล่กันไปตั้งแต่เวียดนาม ลาว กัมพูชา ไทย พม่า ศรีลังกา บังคลาเทศ ไปจดอินเดียเลยครับ โดยจัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางครับ พบได้ทั่วไปตามป่าเบญจพรรณ ป่าแดง และป่าเต็งรัง โดยลักษณะของใบ จะเป็นใบประกอบแบบขนนกครับ โดยจะมีลักษณะเป็นช่อ แต่ละช่อจะมีใบประกอบเล็กๆ รูปขอบขนานติดเยื้องกันเป็นคู่ๆครับ ดอกมะขามป้อมจะมีขนาดเล็ก มีสีขาวนวล จะแยกเพศกันครับ แต่จะเกิดบนกิ่งและต้นเดียวกัน ดอกจะออกตามง่ามใบ สามถึงห้า ดอก ฐานรองดอกจะเป็นรูปถ้วย ปลายดอกจะเป็นแฉกแยกออกครับ ผลหรือลูกของมะขามป้อมจะมีเนื้อหนาฉ่ำน้ำ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ผลอ่อนจะมีสีเขียว เมื่อผลแก่จะมีสีเขียวอ่อนออกใสเหลืองๆครับ โดยจะมีเส้นริ้วหกเส้น จากหัวผลไปท้ายผลพอให้สังเกตได้ โดยมะขามป้อมจะมีรสฝาดขมอมเปรี้ยวหวานครับ ภายในผลก็จะมีเมล็ดหนึ่งเมล็ดครับ โดยเมล็ดก็จะแข็งและมีสันหกสัน เรามาดูสรรพคุณทางยาของมะขามป้อมกันดีกว่าครับ อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นครับ มะขามป้อมเป็นหนึ่งในสมุนไพรตรีผลา อันได้แก่ มะขามป้อม สมอพิเภก และสมอไทยครับ เป็นสามสมุนไพรที่มีคุณค่าสมุนไพรในตัวอย่างโดดเด่น หรือจะนำมารวมกันเป็นสมุนไพรตรีผลา ยิ่งมีสรรพคุณที่โดดเด่นยิ่งขึ้นครับ โดยผลมะขามป้อมจะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระครับ มีวิตามินซีสูง โดยมะขามป้อมลูกเล็กๆ มีวิตามินซีเท่ากับส้มสองลูกเลยครับ ช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย ช่วยต้านมะเร็ง บำรุงร่างกายได้ดี โดยจะเป็นสมุนไพรที่บำรุงอวัยวะของร่างกายได้ทุกส่วน บำรุงสายตา บำรุงประสาทและสมอง ช่วยบำรุงโลหิต ช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดน้ำตาล ลดไขมันในเลือด วิตามินซียังช่วยป้องกันและรักษาโรคเลือดออกตามไรฟัน โรคปากนกกระจอกเป็นอย่างดีครับ ผลมะขามป้อมใช้แก้ไอ ละลายเสมหะ แก้เจ็บคอ โดยใช้เนื้อมะขามป้อมสด สองถึงห้า ผล โขลกพอแหลก แทรกเกลือเล็กน้อย ใช้อมหรือเคี้ยวไว้ในปาก หรือจะใช้วิธีการนำมะขามป้อมสดมาจิ้มเกลือ แล้วรับประทานก็ได้เช่นกันครับ แก้อาการหวัด ไอ เจ็บคอ ปากคอแห้ง ใช้มะขามป้อมสด สิบห้าถึงยี่สิบ ลูก ฝนกับน้ำ ผสมเกลือเล็กน้อย แล้วใช้จิบบ่อยๆครับ หรือจะใช้ประมาณ สามสิบ ผล ต้มทั้งผล แล้วใช้น้ำดื่มก็ได้เช่นกันครับ แก้อาการท้องผูก โดยให้นำเนื้อมะขามป้อมมาประมาณ สิบ ผล ตำผสมกับพริก เกลือ น้ำตาล กินต่างผลไม้ โดยให้กินก่อนนอน หรือตอนตื่นนอนในขณะที่ท้องว่าง ใบมะขามป้อม จะช่วยลดไข้ โดยวิธีการคือให้นำใบมะขามป้อมสดครับ มาต้มน้ำแล้วใช้น้ำอาบ จะช่วยให้อาการไข้ลดลงเร็วขึ้นครับ ใบมะขามป้อมแห้ง ยังนำมาย้อมฝ้าย เส้นไหมและขนสัตว์ให้เป็นสีเหลืองได้ด้วยครับ เปลือกของต้นมะขามป้อม จะมีรสฝาดครับ ใช้เป็นยาฝาดสมาน แก้อาการปากเปื่อย หรือแผลในปากครับ รากมะขามป้อม ใช้แก้พิษตะขาบกัด โดยให้ใช้รากสดครับ นำมาฝนกับน้ำ แล้วใช้ทาในบริเวณที่ถูกกัด เมล็ดของมะขามป้อม ช่วยรักษาโรคหอบหืด โรคหลอดลมอักเสบ และอาการคลื่นไส้อาเจียน วิธีการคือให้ใช้เมล็ดมะขามป้อมประมาณ สิบห้า เมล็ด ละเอียด และชงน้ำร้อนดื่มครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ สรรพคุณดีๆของมะขามป้อมที่พันเก้าสมุนไพรนำมาฝาก เพียงแค่พอสังเขปเท่านั้นนะครับ ความจริงแล้วมะขามป้อมยังมีสรรพคุณอื่นๆอีกมากมายครับ พันเก้าสมุนไพร เรื่องเล่าสมุนไพรบ้านนาป่าโคก สมุนดีๆที่เราอาจจะหลงลืมและนึกไม่ถึงกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ